สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูบ๊วยปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีบ๊วยนี่ก็สามารถซื้อได้ตามร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีน้ำตาลทราย น้ำร้อน น้ำแข็ง วันนี้เราใช้เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ใส่น้ำแข็งพูนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากเราจะนำบ๊วยประมาณ 5-6 ลูกนะคะ ใส่ในแก้วเลยค่ะ เราใช้ประมาณ วันนี้ใช้ประมาณ 5 ลูกนะคะต่อ 1 แก้ว จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ช้อนบี้บ๊วยเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะเมื่อเราบี้บ๊วยเสร็จนะคะ เราก็จะตักเม็ดออกมาค่ะ เราจะไม่เอาเม็ดปั่นไปด้วยนะคะ ค่ะพอเราเอาเม็ดออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำบ๊วยมาใส่ในแก้วค่ะ เราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำร้อน วันนี้เราใช้น้ำร้อนนะคะที่ 150 ml ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ใส่น้ำร้อนไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นำมาคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็คนจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั่นเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นำน้ำแข็งนะคะเทใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำบ๊วยที่เราทำไปแล้วนะคะเทลงไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ละเอียดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำมาใส่แก้วเลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะก็แต่งหน้าด้วยบ๊วยค่ะ ก็ปิดฝาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูบ๊วยปั่นค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูบ๊วยปั่นค่ะคุณผู้ชม ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทานรสชาติออกเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ทานแล้วก็สดชื่นค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่สามารถขายเพิ่มในร้านกาแฟได้ค่ะ และสามารถทำทานเองที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ และขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ